สวัสดีค่ะ พบกับครูแดงวันนี้ครูแดงจะพามาทำบราวนี่โกโก้นะคะ นี่กรอบๆเลย นะคะ นี่มาดูเนื้อในกันก่อน แดงโรยด้วยอัลมอนด์สไลด์นะคะ อบแล้วก็จะกรอบ ด้านในเขาก็จะแบบช่ำๆ แต่อบแห้งเลยนะคะ อร่อยมากมายเลย นี่ทำขายได้เลยนะคะ เนื้อฟูๆ นุ่มๆ ข้างบนกรอบๆ ต้นทุนไม่สูงนะคะ ไม่ต้องใส่ผงฟู ทำง่ายๆเลย เดี๋ยวทำกันนะคะ มารู้จักครูแดงก่อน เป็นครูคหกรรม สอนเด็กๆโรงเรียนนะคะ ตอนนี้เกษียณแล้วออกมาแบ่งปันสูตร การแบ่งปันสูตรเป็นสูตรจริงๆที่ทำลงเลยนะคะ นี่ครูแดงจะพิมพ์ไว้ให้เลย คำว่ากดตรงนี้กดลงไปเจอสูตรเลยนะคะ มาดูกัน ในขั้นตอนแรกเนี่ยเราใช้เนยสดนะคะ ใส่หม้อไว้อย่างนี้ แล้วก็อัลมอนด์สไลด์ อันนี้เป็นแป้ง สาลีอเนกประสงค์นะคะ ตาดาว มีไข่2ฟอง นี้เป็นผงโกโก้ แล้วก็น้ำตาลทรายขาว มีเกลือนะคะ แล้วก็วานิลา ในขั้นตอนแรกเนี่ย ตัวแป้งนี่สำคัญนะคะ เราต้องเอาตัวแป้งเนี่ย ผสมกับเกลือแล้วก็ ใส่โกโก้ไปนะคะ เพื่อว่า ให้ผงโกโก้เนี่ยเข้ากันดีกับตัวแป้ง เราจะต้อง ร่อนก่อน ร่อน3ครั้งนะคะ เพื่อว่าให้เขาเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลย เพื่อให้แป้งเขาได้แตกตัวด้วยแล้วเข้ากันกับ ผงโกโก้นะคะ นี่เป็นการทำที่ลดต้นทุนนะคะ ถ้าเป็นพวก ช็อกโกแลตมันจะแพงกว่า นี่ครูแดงร่อน1ครั้งแล้ว เราจะเห็นตัวแป้งเห็นไหมคะ เขายังไม่ผสมกันดี ต้องร่อนให้เขา ไม่เห็นแป้งเป็นขาวๆ ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ สูตรนี้จะหวานไม่มากนะคะ ใช้น้ำตาล น้อย ก็จะ อร่อยไม่ขม ร่อน3ครั้งก็จะเป็นสีเดียวกันเลย นี่ดูเนื้อเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ จะไม่เห็นเม็ดแป้งแบบนี้ใช้ได้แล้ว ขั้นต่อไปเราเอา เนยสด ไปตั้งไฟให้ร้อนเลยนะคะ ให้แบบละลายให้หมดร้อนๆเลยแล้วเราก็เอามาปั่น กับน้ำตาลทรายขาว ในขั้นตอนนี้เนี่ยปั่นไป2นาที จับเวลาได้เลยนะคะ กับ เนยสดร้อนๆเนี่ย ไม่ต้องปล่อยให้เย็นนะคะ เพราะว่าน้ำตาลเขาจะได้ละลาย ถ้าใครใช้น้ำตาลเม็ดเล็กก็จะยิ่งดีนะคะ ใส่วานิลาลงไป พอได้2นาทีแล้ว ใส่ไข่ไปทีละฟอง ตอนนี้จับเวลาไปเลยนะคะ 5 นาที ตั้งแต่ใส่ไข่ ฟองแรกนะคะ ใส่ฟองที่2แล้วก็ตีไป ตีด้วยความเร็วสุด แรงสุดของเครื่องเรานะคะ แบบนี้ 5 นาที ขนมอันนี้จะไม่มีผงฟู เขาจะฟูด้วย ขั้นตอนการปั่นนี่นะคะ เป็นขนมที่เด็กๆชอบนะคะ แล้วก็ ใครจะทำทานทำขาย ได้เลยนะคะ วัตถุดิบไม่พอแพง นี่เขาจะขึ้นเลยนะคะ พอได้5นาทีแล้วเขาก็จะขึ้นสวยแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็เอามาตัดฟองด้วยความเร็วต่ำ อีกสัก1นาทีนะคะ เพื่อให้เนื้อขนมมันเนียนขึ้น พอตัดฟองแล้วก็ผสมแป้งลงไป แป้งกับ โกโก้ที่เราร่อนไว้แล้วนะคะ ใส่ไปสักครึ่งหนึ่งก่อนเพราะว่าเขาจะฟุ้ง ตอนนี้ใช้เบอร์ต่ำสุดนะคะ ในการตี ใครไม่มีก็ใช้ตะกร้อก็ได้แต่ว่า มันจะยากนิดนึง เพราะว่าจะต้องทำให้ ส่วนของไข่เนี่ยเกิดการฟู ในขั้นตอนนี้เราจะทำไม่นานนะคะ แค่ว่า เขาเข้ากันก็พอแล้ว พอแล้ว นี่ดูเนื้อเขาจะเป็นริบบิ้นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่กล่องกัน ครูแดงใช้พิมพ์ สำเร็จเลยนะคะ มีฝาด้วยจะขาย ถ้าขายก็ ยก เป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครทำทานก็ใช้พิมพ์ธรรมดาเนี่ยได้เลย เราใส่ไปค่อนๆนะคะ เพราะว่าขนมในขั้นตอนอบเนี่ยจะมีความฟู ค่อนๆเขาก็จะฟูมาเต็มพอดี แต่ถ้าเต็มนักเนี่ยเขาก็จะล้น นี่เสร็จแล้วเราเคาะเขาหน่อย เห็นไหมคะ วัตถุดิบนิดหน่อยนี่ได้เยอะเลยนะคะ เคาะเพื่อให้ฟองอากาศนี่ ขึ้นมาด้านบน อร่อยตรงนี้ด้วยนะคะ คือเม็ดอัลมอนด์เนี่ย ใครจะเป็นธัญพืชชนิดไหนก็ใส่ได้นะคะ นี่ครูแดงใส่เยอะเลย เขาก็จะกรอบๆ ก็พาให้อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปอบกัน อบด้วยไฟ 180 องศานะคะ เปิดไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม นี่เริ่มฟูแล้วนะคะ นี่ฟูสวยเลย ถ้าเกิดเราใส่ ใบมากๆเนี่ย เขาก็จะล้นพิมพ์ ทำให้ตกลงใน เครื่องอบนะคะ นี่เสร็จแล้ว นี่เขาเย็นแล้วนะคะ ตอนอบเขาจะฟูพอเย็นแล้วเขาก็จะยุบลงไป แล้วเราก็ปิดฝากล่อง ให้เรียบร้อยให้เย็นสนิทนะคะ วางไว้ในอุณหภูมิธรรมดาเนี่ย ก็ได้เป็นอาทิตย์ นี่ครูแดงใช้เวลา 35-40 นาทีนะคะ หน้าก็จะกรอบ ตัวเม็ดอัลมอนด์ก็จะกรอบ ก็จะอร่อยนะคะ ครูแดงชอบแบบนี้ เนื้อจะแห้งนิดนึงจบแล้วค่ะ ของอร่อยจากครัวติดโบนะคะ ติดตามกันหน่อยนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามและเม้นนะคะ สวัสดีค่ะ